เอาใจผู้บริหารครับที่อยากได้รถ firm firm ช่วงล่างดีๆ ออปชั่นแน่นๆครับพี่ คันนี้เลยครับพี่ Toyota Altis ครับผมเครื่องยนต์หนึ่งพันแปดร้อยซีซีตัว e Sport ครับพี่ท็อปสุดในรุ่นครับ ที่ไหนไม่มีเรามีครับพี่ตัวนี้เลยครับพี่ไฟหน้า Daytime Running Light มีมาให้ครับพี่ไฟโปรเจคเตอร์มีมาให้ครับพี่ไฟเลี้ยวมีมาครับพี่กันชนหน้ากระชังหน้าตรงรุ่นครับพี่เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับพี่คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ไปเลยครับพี่ส่งอยู่ประมาณหมื่นเดียวครับพี่ หมื่น มีทอนดีกว่าครับพี่เอาแบบนี้ด้านล่างครับพี่กันชนครับมีสปอตไลท์มาให้ครับพี่ตัวนี้หน้าตาให้กับขี้ปลาวาฬครับพี่ตัวนี้โคตรหล่อครับพี่คันนี้ช่วงล่าง firm ด้วยครับพี่ตัวนี้มากับแม็กซิ่งเลยครับพี่คันนี้ครับแม็กสปอร์ตครับแม็กขอบสิบเจ็ดครับ แม็กสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ยาง เป็นยาง ยางปี สองพันยี่สิบ ครับพี่ยางปีใหม่ครับพี่คันนี้ครับจานเบรกครับพี่อันนี้ไม่ได้ใช้งานครับพี่จอดครับพี่ใครคราบสนิมเดี๋ยวเบรกไปเรื่อยๆก็จะหายไปครับพี่คันนี้เลยกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมไฟเลี้ยวครับพี่มาดูด้านในครับตัวนี้เป็น push start แล้วนะครับผมตัวนี้ กุญแจ keyless มีมาให้ครับพี่ push start ง่ายๆครับพี่เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยครับพี่อ่ะ กระจกมองข้างก่อนครับปรับไฟฟ้าครับคนขับออโต้ครับพี่คันนี้เรือนไมล์ครับเรือนไมล์แบ่งเป็นสามตอนครับวัดรอบวัดความเร็วครับพี่สถานะน้ำมันคันนี้ไมล์แสนห้าครับพี่พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านพร้อม multifunction ครับ paddle shift มีมาให้ครับทำงานควบคู่กับตัวส่งกำลังก็คือเกียร์นั่นเองครับ เครื่องเล่นครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เลยครับพี่แอร์ครับเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วครับพี่ดันดันลบลบแบบนี้เลยครับพี่เหมือน cockpit เลยครับพี่ตัวนี้ถุงลมนิรภัยมีมาให้รอบคันพี่พวงมาลัยฝั่งนู้น ม่านนิรภัยหัวเข่ามีมาให้ครบครับพี่เกียร์ครับออโต้ ซี วี ที ครับขึ้นลบลงง่ายครับพี่ตามสไตล์ครับ มีปุ่มสปอร์ตมาให้ด้วยครับพี่ตัวนี้อยากซิ่งอยากเล้าจัดไปเลยครับพี่คันนี้ไม่ควรพลาดครับพี่แอร์เย็นมากครับพี่คันนี้ครับเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คครับเดิมโรงงานครับพี่คมๆแบบนี้เลยสีขาวมุกแบบนี้ครับพี่โคตรสวยครับพี่ตอนท้ายครับคันนี้ ฝาท้ายเดิมโรงงานครับพี่คันนี้ เอ เอส Sport สติ๊กเกอร์ครับพี่ Corolla Altis เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เอส ครับพี่รถโชว์รูม K Motor ครับพี่รับประกันอยู่แล้วครับโชว์รูมนี้น็อตฝาท้ายเดิมโรงงานครับพี่ฝากระโปรงท้ายเดิมโรงงานครับพี่ไล่ฝ้ากระจกทุกอย่างเดิมโรงงานหมดครับซุ้มยางอะไหล่เดิมโรงงานครับได้แม็กอลลอยมาด้วยครับยางอะไหล่ยาแนวทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับพี่ ชุดช่วยเหลือฉุกเฉินมีครับพี่ กันชนท้ายสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ diffuser ครับพี่มีมาให้ลาย Kevlar นะครับพี่ตัวนี้ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับพี่ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับพี่อ่ะมาดูฝาถังน้ำมันครับอยู่ฝั่งนี้รองรับน้ำมันโซฮอลเก้าห้าโซฮอลเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้แล้วนะครับพี่คันนี้ออปชั่นท่วมพี่คันนี้โคตรหล่อครับสำหรับผู้บริหารนะพี่นะรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทส่งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น มีทอนครับพี่คันนี้ใช้ของรถศูนย์บาทจัดหนักจัดเต็มฟรีดาวไปเลยครับพี่ฝากระโปรงครับเดิมโรงงานครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครับพี่แผ่นคำเตือนยังอยู่ครับพี่มกอยู่ครบครับพี่น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานครับพี่ น็อตแก้มครับเดินโรงงานครับคานหน้าเดิมโรงงานครับพี่สภาพสวยเลยครับไม่มีการชนแน่นอนครับพี่คันนี้รถโคตรสวยครับพี่แบตใหม่โตโยต้าด้วยครับพี่ของเหลวเคลียร์ให้น้ำมันเครื่องเคลียร์ให้กรองอากาศกรองแอร์ปุ้ยเปลี่ยนให้หมดแล้วครับพี่คันนี้จัดได้เต็มครับพี่จัดฟรีโอนฟรีซื้อรถกับปุ้ยได้ทั่วประเทศไทยครับพี่อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับปุ้ยได้ครับไม่ต้องกลัวครับพี่แถมส่งรถถึงหน้าบ้านจะหาครับพี่ช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า หก หรือ add ไลน์หาปุ้ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับปุ้ยจัดให้ครับพี่แต่รถของเราตั้งอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับพี่ฝากไว้ด้วยครับถ้าผ่านไปผ่านมาอยากได้คันนี้กิ้งก้างหาปุ้ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ